สสสสสสวัสดีท่านผู้ชมนะครับกับผมนาย guardian เดียนเดียนเดียนนะครับผมกับอันนี้เป็นเกม Indie Horror นะฮะชื่อเกมว่า Forget Me Not Annie นะครับเป็นแนว Puzzle ด้วยนะครับก็เป็นเรื่องราวของเด็กอายุเด็กผู้หญิงอายุ สิบห้า ปีคนหนึ่งนะฮะที่มีพลังจิตนะครับ ก็มีเพื่อนร่วมทางคนหนึ่งนะฮะชื่อนายโฮเวิร์ดนะครับ ก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้มากความนะครับ ไปดูเรื่องราวของน้อง Annie กันเลยดีกว่านะฮะ ก็ไปเริ่มเรื่องราวเลยดีกว่านะฮะ
See, Howard? It's just a shadow. It's not real.
อ่า เย้
They don't lock up teddies.
โอเค
Teddies are never bad.
อ้อ
How is Howard doing today?
อ้อ
Can you follow me, please, Annie? We need to go to my office now.
Can Howard come too?
Of course.
ฮาวเวิร์ดจะไปกับฉันได้ไหมอีตุ๊กตานั้นชื่อฮาวเวิร์ดโอเคนะครับ ก็สำหรับเกมนี้ครับ Forget Me Not Annie เป็นเกม ของ
Look at him.
โปรเจกต์นักศึกษานะ ครับ
He's lying.
ของมหาลัยกลุ่มหนึ่ง นะครับ
You know that.
I know.
เกมนี้ทำไม่จบนะฮะ ก็
Who's lying, Annie?
ถ้ามีกระแสตอบรับที่ดีเขาจะเขาจะทำให้จบเกมเลยครับ
Nothing.
ก็ถึงไหนฮะเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าเขาจะทำถึงไหนกันนะครับ
It's time, Annie.
I don't like it.
กูไม่ชอบที่นี่
Howard?
Howard
This isn't real, Annie.
ไอ้เหี้ย
They don't lock up little girls.
มึงโผล่โผล่โผล่ โผล่ได้ไงวะ
Little girls are never bad.
โอเค โอเค นอนก็นอน Forget me not Annie อย่าลืมฉันว่า อย่าลืมฉันนะ Annie หรืออย่าลืมอะไร Annie มันเป็นสำนวนฝรั่งเนี่ยฮะ Move W อ๋อฮัลโหลฮัลโหลอืมฮัลโหลเด็กสาวที่มี อุ้ย อะไรอ่ะ เอาอีโฮบัดหยัง What the f อุ้ยไอ้โดไอ้สัตว์โอ้โห มึงอ่ะเอ้ยเข้าของ ทำลายเข้าของ ทำลายเข้าของโดนไปดีทำลายเข้าของนะครับแอะเข้าเตาโอ้ยกูเล่นอะไรอะเฮ้ยโอ้ยอย่าโดเอาเก้าอี้ไปด้วยมานี่นี่ดิวะ
Come on, Annie. Let's go play.
Come on โอเคฮาวเวิร์ด หน้าตาเหี้ยมาก
Pick me up.
อุ้ย
Close to you, okay?
โอเค Come on baby เสียงอะไรอะ เฮีย โอเค let's go ตีดิวะ อียุทธ โอเค เฮ้ย โอ้ย เสียงเหี้ยอะไรอะ ช่วยกูด้วยเก้าอี้
On the table. Pick it up.
Too heavy.
เฮ้ย
You have much more power here than
What the fuck you
this place is yours, Annie.
อะไรอะ พลิก
Good. Now,
พลิก
over the fence,
แล้วก็
slide it into the circuit.
แล้วก็เมาส์ อะไรอะแทงเหรอ จำ อ๋อ โอเค guys อะไรอะ อืม Annie มึงอยู่ที่ไหนอะไม่รู้ อี Annie อะไร อุ้ย
Quick,
อะไรอะ
the room on the left.
เอาควันเหี้ยอะไรครับ
Run!
run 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 ให้กูทำอะไร run เหรอ run run ไปไหนอะ run run เอาประตูปิดปิดดิ เออ run นะครับ
Maybe I will.
อะไรมึง อะไร อะไรแล้วเฮ้ย
That's
อะไร อะ
You won't hurt my feelings.
ฮัลโหล ฮัลโหล anyone in here มันมีใครเหี้ยอยู่ในกล่องนะครับ คลิกขวาเรียก Harvard อุ้ย ฮัลโหล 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 อืม เกาจมูก เหี้ยจริง โอเค อะไรเรา อ่า แล้วไงอะ F to swap location with Harvard F เหรอ Yes ว้าว <laughs> มีปุ่ม แล้วไงอ่ะ อ่ะ ปุ่ม อ่ะ เหยียบ แล้วไงวะ โอ้ย นี่มันไอที่เสียบช่องแอร์นี่ว่ะ ไอที่มันต้องเสียบช่องแอร์นะครับมันเกะกะโว้ย แล้วไงอะนะ อ่ะ เก็บเก็บเก็บ
Maybe you can do better over here. Let's trade places.
อ๋อ วันนี้ก่อน <laughs> เรารู้แล้ว อีฮอเวิร์ด อ้าว ส่งติ่ง เสียงใครไอ้สัตว์ ไปแล้ว
Before I even saw the crime scene, I had a feeling. You know, like a chill.
โอเค Howard
Something telling me this one, this one will be a bad one.
โอเค อ๋อ กูรู้แล้ว โอเค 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 พลาดเองแหละ เสียงอะไรวะ เอาไปดิ เหยียบ ย่ำ เออ สนุกเนาะ อ่ะ <laughs> ไปไหนอะ เสียบ โอ้ย เกะกะหาย ไม่ใช่เหรอ โอ้ย เอ้า
Hey, don't forget. We need to stick together.
ไปไหนต่อครับ แล้วเมื่อกี้ควันเมื่อกี้มันอะไรอะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม โอ้โอ้ ฮะ อะไรอะ อะไรอะ ฮัลโหล ฮัลโหล เฮ้ย มึง ฮัลโหล เฮ้ยเฮียอะไรนะ ช่วยตัวเองไปเลย เฮียอะไรวะเมื่อกี้ เนี่ย
Stick with me and we'll be able to
เชี่ย
Then we can leave the scary parts behind us.
But I...
Courage, Annie.
มึงพูดเฮียอะไรฮาวเวิร์ด อุ้ยอี Annie เกือบช็อกตาย เชี่ยเราอุ้ย ไง What Blue create canal sticker for the all โอ้ยยยยยอยู่นี่ <laughs> ไปแหละ
Do you see anything heavy around here we can use?
เฮ้ย ยึบ ลองไงต่อ อ๋อฮะ มานี่ มานี่ดิวะ ไม่ต้องมาร้องอ้าโอ้โหพอเอาเข้าตัวร้องอ้า อะไรวะนั่นน่ะตุ๊กตา อืม เอ้า
She named it Rose, just like the flower. She played with it every day. Then one day she just got tired of it.
อ่ะฮะ ตุ๊กตาตัวนี้ชื่อโร ส
I'll never get tired of Howard.
ตุ๊กอีตุ๊กตาชื่อโรสเห รอครับเมื่อกี้นี้
You say that now, but one day you'll grow too big for Howard, or Howard will grow too big for you.
เออ โอเค โอเค
She's pretty.
โอ้ย อ้า
Mommy.
ไอ้เชี่ย ตกตาย มาไหม ไก่ไม่พอเหรอวะไม่หนูไม่แน่ใจอ่ะครับผมอุ้ยอุ้ย อะไรแล้ว อุ้ย เตะชิบหายไว้ป่วง อืม โอเค อยู่นี่ พอยัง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  เออแต่ไกลไปแล้วด้วย มานี่ มานี่ ฮัลโหลฮาวเวิร์ด ฮัลโหล พอยังวะ เงียบ <laughs> เอ้า อ๋อมันเรียกใหม่ได้ด้วยวะ Teddy never bad Harvard Fred ตัวเฮียอะไรวะน่ะ อ๋อมานี่ ว้าวเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค เสียบเดี๋ยววะเสียบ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 อ่ะ <laughs> What อ๋อเย่เย่ เย่เย่ โอเค มานี้ โอเค อุ้ย sorry come on โอเค <laughs> โอ้ What?
Who's talking, Howie?
โอเค
Aren't you having fun playing with me?
ฟันหายล่ะ
Yeah?
Good.
กูไม่โกรธกับมึง หรอก
Let's keep going.
Keep going โอเค keep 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 อะไรล่ะครับ อะไรวะเนี่ยแล้วกูจะเข้าไงล่ะ ว้าว Blue Spring Broad Launch to the eye โอเค ดึง เอาไม่ดึงเหรอ อ๋อ กล่อง ฮึบอ๋อยัดเข้าไม่ได้ อืม นี่อะไรอะขอนไม้ เหมือนใบไม้ใบเดียว อุ้ยไวไปเลยมันไอตุ๊กตานี่นี่หว่า อ่ะ
Yes, looking back on it all,
ฮะ
if you ask me,
โอเค
is there one case, one case you could just cut out of your mind?
อ๋อฮะ
By some grace of God, just purge it from your memory?
เย้
Without hesitation, I would say this one.
โอ้เย่เย่
Let alone the scene itself, the gruesome body left behind,
อ๋อเย่เย่
more than anything, it was seeing that little girl.
Yes sir alright fuck you เฮ้ยเสียงอะไรวะ อ๋อ ยังควบหมา Hello Lost มานี่ อืม ไอ้กล่องเวนนี่มันอะไรวะเนี่ย รู้แม่ง อ้าว ว้า คุย อ้าว ลงไปเลยที่รัก อยู่ไหนลงไปยังเออเย่เย่ Fuck the what อืม เราต้องเอาไอ้นี่ไปเสียบที่ไหนสักแห่ง ที่ไหนล่ะ กูหาก่อนดีกว่าไหม ถือไปเหนื่อยๆที่ไหนนะนาย อ๋อ อ๋อ อ่ะ Come on ไอ้ติดเลยลูกมานี่ มานี่ เสียบแม่ง เสียบแม่ง <laughs> อุ้ย
I wonder what that lever does.
โอเคฮาวเวิร์ดอ๋อฮะกูได้ยิน
Is that?
จะให้หนูพูดอะไรล่ะคะ
Stay quiet.
โอเค quiet แปลว่าให้เงียบใช่ไหม ให้เงียบหรือให้เงียบครับฮาวเวิร์ด <laughs> อะไรอะฮาวเวิร์ดหวัง อยู่นี่ เออ เส้นอะไรเยอะแยะวะนะอืม Annie ไปไหนต่อลูก อ๋อ ต้องไปหาตัวเสียบ อะไรเนี่ย อ้าว
Here, Annie.
โอเค
Sweetheart, I got this for you.
เย้
Thank you, Mommy.
โอเคแม่
Well, dear, what will you call him?
เย้
Call him?
โอเค เอ้
Of course, your teddy needs a name.
ย ไปแล้ว Annie แม่เมื่ออะไรแล้ว
Howard. His name is Howard.
เฮ้ย เอาอีฮาวเวิร์ดอืม มึงนี่เรื่องยุ่งนะเนี่ย พัดอี อ๋อ You don't need him คุณไม่ต้องการเขา เขาใครวะ อีฮาวเวิร์ดเหรอ ไม่ต้องการหายเหรอ วันนี้ เย่เย่อ่าฮะ ไปสู่ความว่างๆ Annie ไปกับฮาวเวิร์ด บินแล้วยะ Come on baby อีฮาวเวิร์ดอีพุงโต ถึงยังอ่ะ แปะ โอเค วุ๊บ บายบาย ปัง <laughs> มานี่ ไอ้นี่นี่ อุ้ย <laughs> แย่ว่ะ ล่วงลงไปละ โอเคก็ได้ เฮ้ยอุ้ยเสียว ไข่แตกเลย เออ อ่าฮะ มานี่ เสียบไหมโอ้เก้าอี้เกะกะ เสียบแม่ง <laughs> ฮะ what what the what the โอเค เฮ้ยเชี่ยอะไร สัตว์ สัตว์เลยวะ บินแล้ว โอ้โห บินแล้ว เอ้ยสปริงฝืด เชี่ยอะไรเนี่ย โอ้ อ๋อโอเค กูกูก็ได้ เออ บินบิน ขอบินอีกทีโอ้โห อีกที อีกที เฮ้ย Annie มึงไปลดน้ำหนัก <laughs> อี Annie อี Annie อีอีอีเด็กเป็ด น้ำหนักไปลดมากนะ Howard you don't need him คุณไม่ต้องการมันฮัลโหล Howard ฮัลโหล เย้ ตอนนี้กูคิดว่ากูต้องการ Howard นะครับผม แปะแวบ <laughs> บายบาย ฮาวเวิร์ด มานี่ มึงอยู่นิ่งๆ กูจะบินลาแล้วเฮ้ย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 โอ้อี Annie มึงเป็นเด็กนรกชัดๆหล่นมาสูงขนาดนี้ไม่ตายอ๋อเป็นเด็กที่มีพลังจิตนั่นเองแทงแม่ง <laughs> ฮะ what what เฮ้ย เป็นไร Annie Annie เอ้าเป็นลมสังงั้นนะ กำ Annie เฮ้ย ใครมา อีด็อกเตอร์นี่ว่ะ มึงข่มขืน Annie เหรอวะ
It's okay, Annie. Don't be afraid. Don't you understand? I'm trying to help you.
เย้
Why are you hurting me?
Annie, I don't know what you mean. I've been here waiting for you. You're imagining things again.
เย้
Howard keeps me safe. You can't hurt me anymore.
You need to let go of Howard, Annie.
คุณไม่สามารถทำลายฉันได้อีกแล้ว
Howard can't protect you.
He just wants to keep us apart.
อีนี่นะ protect กู จริงเหรอ
He just wants to hurt us.
No! The last thing I want to do is to hurt you, Annie. But I can't let you hurt yourself either.
อ่ะฮะ
Or anyone else ever again.
อ่ะฮะ
Me and Howard just play. We have fun.
This is very serious, Annie.
ฟันเลยล่ะ ไม่ฟันกับมึงนะ
You are in danger. I can't protect you much longer. It's not all up to me.
เย้
When has he ever protected you? I protect you.
อ่ะ อ่ะฮะ
He tries to keep us apart
หน้ามึงน่ากลัวมาก
and hurt you.
จะแดกกูอยู่แล้ว
There's still a chance for you. But I can't do anything more for you. I'm sorry, Annie.
ด็อกเตอร์ทำอะไรกู ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ เอาฮาวเวิร์ด โอเค โอ้มือชิบหายเลย เอาละครับ พบกันใหม่ part หน้าแล้วกันนะ game นี้เป็นเกมสั้นๆนะครับ พบกันใหม่ เยอะสยองขวัญ แล้วเจอกันจุ๊บจุ๊บบัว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 มา